สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราคิดอาสา วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่หนิง
เรามาแจกข้าวแม่หน้ากากผ้าแล้วก็น้ำให้กับคนไร้บ้านแถวนี้ค่ะ
<laughs> อ่า ใช่ วันนี้เรามาแจกที่สะพานพุทธได้สะพานพุทธแล้วก็
ใต้สะพานพุทธ ใต้สะพานปกเกล้า
สะพานอะไรนะ พระปกเกล้า
สะพานพระปกเกล้า
เก้า
เรามาช่วยเหลือคนที่เขายากลำบากครับ เพื่อที่จะเขาจะได้ กินอิ่มได้เป็นบางมื้อในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจหรือว่า ในช่วงที่มัน แย่ๆอย่างนี้นะครับใช่ก็ดูรอบๆเลย ก็จะเป็นสถานที่รอบนี้
นี่
เราเอามาทั้งหมดกี่กล่องนะ
โอเค
30 กล่อง
30 กล่อง
300 เลยเหรอ
30
อ๋อ
30 เอาตามกำลังที่เรามี
เหรอ
อาจจะได้ช่วยอาจจะช่วยไม่ได้หมดทุกคนแต่ก็เอาตามกำลังที่เรามี
อืม ใช
แล้วก็มาทยอยช่วย
่
ตอนนี้เราก็ ขึ้นสะพานมานะคะ เราจะเอาข้าวไปแจกตรงสะพานพุทธใช่ไหมคะพี่หนิง
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราข้ามสะพานพระปกเกล้าไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะไปแจกใต้สะพานพุทธด้านนู้น
โอเค
ค่ะ
วันนี้เราก็มากันหลายคนเลยนะคะ เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่เราไม่เคยทำแล้วเราก็เห็นคนที่ได้รับข้าวเขาก็มีรอยยิ้ม
ใช่ มีความอิ่มเอมใจนิดนึงเราสามารถช่วยเขาได้นิดหน่อยก็ยังดี
เขาอยู่แบบรอคอยจริงๆอ่ะ คือรอคอยแบบเฮ้ยโอกาสที่เขาจะได้แบบกินข้าวเขาคิดถึงแค่ว่ามื้อต่อมื้อเขาจะทำอะไรเขาไม่ได้คิดถึงอนาคตเลย แล้วเวลาเราไปให้เราก็รู้สึกเฮ้ยดีใจอ่ะเราตั้งใจให้เขา แล้วเขาก็เหมือนกับตั้งใจรับเราแล้วก็แกะให้เรากินให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าวันที่เรา ไปให้เขาเนี่ยมันคือมื้อที่เขารอคอยอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโห เรามีกำลังทรัพย์แค่นี้แต่เราช่วยเขาได้แค่นี้ ก็ อาจจะไม่ได้แจกทั่วถึงครบ ทั่วกรุงเทพ <laughs> ทั่วพื้นที่ของ นครเมืองนครพระนครนี้แต่ว่า เราก็มีสิ่งถึงแม้เราจะมีน้อยนิดแต่เวลาเราให้ไปเรารู้สึกมีความสุขเราดีใจที่เราได้แบบเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์สักคนหนึ่งก็ยังดี ก็คิดว่าโอกาสต่อๆไปก็คงจะได้มาทำอีก
อิ่มใจค่ะ เพราะว่าหลายคนที่เขายังไม่มีแม้โอกาสที่จะข้าวสักมื้อหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เหมือนเราได้ช่วยเขา และบางครั้งเราก็เห็นมุมมองอีกอย่างหนึ่งทั้งที่เขาแย่แล้วอะแต่เขาบอกว่าเขามีคนที่แย่มากกว่าเขาและบางครั้งเขายังบอกว่าให้อธิษฐานเผื่อ อะไรนะโรคโควิดนี้เผื่อแบบสถานการณ์ต่างๆ
เกี่ยวโลกนี้
ทั้งที่เขา อยากจะบอกให้เขาอธิษฐานเผื่อตัวเองก็ได้ แต่เขากลับ
อธิษฐานเผื่อผู้
มองอธิษฐานเผื่อคนอื่น
อื่น
มันครั้งแรกที่แบบมาทำความดีแบบเนี้ยก็รู้สึกแบบอิ่มใจเหมือนกันนะคะได้ทำอะไรแบบถึงแม้ว่ามันจะร้อนแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรามีแรงที่แบบจะช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เหมือน คนที่เราเอาไปให้เขาอะค่ะเขาดีใจมันก็เป็นกำลังใจให้กับเราเหมือนกัน
เอเมนวันนี้เรามาจากเอามาแจกเอามาแจกแค่ 35 กล่องตามกำลังที่เรามีนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ได้รับเหมือนกันเนาะไม่ใช่แค่เราได้แจกแต่เรารู้สึกว่าเราได้รับได้เห็นพี่เขาแบบยกมือไหว้ขอบคุณเราอย่างเนี้ยแล้วก็บางคนก็แกะข้าวทานอยู่ตรงนั้นเลยเราก็รู้สึกว่า
5 กล่อง ใช่
โอ๊ยขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสได้มาทำ
คือในโครงสร้างของประเทศเรามันค่อนข้างที่จะแบบมีชนชั้นสูง ซึ่งเราก็มาช่วยนะ แต่เราก็มาช่วยได้ด้วยกำลังของเรานะเรามีเท่าไหร่เราก็มาเท่านั้นเนาะพี่โอมเนาะ
ใช่ใช่ ก็เหมือนกับเรามีอะไรเราก็เอาตามสิ่งที่เรามีอะ
อืม
ผมเชื่อว่าเราทุกคนน่ะมี ไม่มีใครจนเกินกว่าที่จะให้คนอื่นได้เพราะนั้นแบบ
ใจ
ถ้าเรามีอะไรก็ตามเรามีความสามารถเรามีแรงเรามีเวลาก็ขอให้เราเอาสิ่งนั้นมาที่เรามีอะครับมาใช้
ใช่
แล้วก็
มีอะไรก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ในสิ่งที่เรามีฟันเฟืองเล็กๆเนาะถ้าเรามารวมกันมันก็ยิ่งใหญ่นะครับผม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ขับเคลื่อน
ใช่
ประเทศเราให้มันดีขึ้น
เมื่อกี้นี้เราไปแจกข้าวกันเห็น มีคนแบบเราแจกเขาก็เปิดกินข้าวของเราเลยแล้วก็รู้สึกดีใช่ไหมคะ
ใช่ทำให้เราหิวไปด้วยเลย
<laughs> ค่ะสำหรับภารกิจวันนี้เราถือว่าสำเร็จแล้วเย้35 กล่องของเรานะคะ คิดอาสาเราจะไปทำอะไรต่อไป
ไปไหนดี
ไปไหนดี
อ่า
คอมเมนต์มาได้ <laughs> เอาเท่าที่เรามีงบประมาณเราก็จะไปถึงที่นั่นนะคะสำหรับวันนี้เราไปกันก่อนนะคะบ๊ายบา
ได้เลย แล้วก็
ยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
<laughs> ไม่
Subscribe พระเจ้าเราด้วย
ไม่ <laughs>
วันนี้เรามาเราก็ตั้งใจอยากจะเป็นเกลือและแสงสว่างให้เขาได้รู้จักพระเจ้าของเรา เรามีการอธิษฐานเผื่อ
แมน
เรามีการพูดเรื่องราวพระเจ้า แล้วเราก็มอบความสุขให้กับเขาในการที่เราให้อาหารเข้ากล่องเขาไป คลิปหน้าเราจะมีอะไรดีๆ ติดตามเรานะคะ <laughs> ไปละ
จัดไปครับ
โอเคไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สวัสดีครับ ผมบิ๊กคิดอาสานะครับ กลุ่มคิดอาสานะครับ ก็เกิดจากที่เยาวชนที่มีจิตใจอาสาร่วมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมกันนะครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับที่มีจิตอาสาร่วมกัน อย่าเก็บไว้ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เรามารวมกันครับเพื่อทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่อไป อยากเชิญชวนพี่น้องมาเป็นเกลือและแสงสว่างของพระเจ้านะครับ เราจะนำพระพรของพระเจ้าเนี่ยออกไปสู่สังคมร่วมกันครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เราก็ยังเห็นถึงความเหลื่อมล้ำของสังคมไทยที่มีต่อเด็กๆเหล่านี้ ทั้งขาดโอกาสในการศึกษา ทั้งการใช้ชีวิตคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีนะคะ สถานสงเคราะห์เด็กและเยาวชนบ้านเบธาเนียแห่งนี้เองนะคะ ก็ได้เข้ามาเติมเต็มมอบโอกาสให้กับน้องๆ มีการศึกษาที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่โอกาสที่เขาจะได้รับนะคะ แต่เขาก็ยังได้รับความรักของพระเจ้าเข้าไปเติมเต็มในชีวิตของเขา ให้เขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพมีความรักของพระเจ้าในหัวใจอย่างเต็มล้นค่ะ
สวัสดีค่ะคิมนะคะ ดูแลโครงการพันธกิจ Lift Up ในส่วนของเด็กและเยาวชนนะคะ จะเข้าไปเยี่ยมเยียนน้องๆในสถานพินิจแนะนำแนวทาง รับฟังปัญหาของน้องๆ ก็จะแนะนำแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักการพระวจนะของพระเจ้านะคะ
ดิฉันเป็นตัวแทนของพันธกิจเรือนจำนะคะที่อยู่ในโครงการหนึ่งของ Lift Up พันธกิจเรือนจำเนี่ยเป็นพันธกิจที่เรานำข่าวประเสริฐเข้าไปให้กับนักโทษในเรือนจำนะคะนำให้เขาเนี่ยรู้จักกับความรอดให้เขามีความหวังถึงแม้ว่าบางส่วนในนั้นนะคะจะได้รับโทษประหารเขาก็จะมีความหวังว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีชีวิตอยู่หรือไม่ได้ออกมาแต่เขาได้รับความรอดแน่นอน
ผมนายชัยรัตน์ ลังแก้ว ทนายอาวุโสผู้รับผิดชอบโครงการคลินิกกฎหมายสารสัมพันธ์ธนบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องและประชาชนทั่วไปให้ได้รับความรู้ด้านกฎหมายได้รับการช่วยเหลือไปสู่กระบวนการยุติธรรม การให้บริการและให้คำปรึกษานี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
เมื่อความสุขกลายมาเป็นคนแปลกหน้า และความเศร้าเข้ามาเป็นเพื่อนสนิทคำว่าไร้ค่าเข้ามาสร้างบาดแผลให้กับหัวใจ หรือบางช่วงเวลาของชีวิต เราอาจจะเป็นที่พึ่งของใครสักคนที่ต้องการเพื่อนที่รับฟังและไม่ตัดสิน และนี่คือพันธกิจ Ignite ที่จะเข้ามาช่วยผู้ที่มีบาดแผลในจิตใจ ให้กลับมามีกำลังใจ และใช้ชีวิตได้อีกครั้ง
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านสำหรับพันธกิจต่างๆที่พี่น้องได้รับชมไปก็เป็นส่วนหนึ่งของพันธกิจรักเพื่อนบ้านของ Nexus Thonburi ของเรานะครับซึ่งเกิดจากความเชื่อที่ว่าพระเยซูปรารถนาที่จะให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองและเราก็เชื่อว่าคนจะเห็นพระเจ้าเมื่อเราได้ออกไปช่วยเหลือสังคมคนจะเห็นพระเจ้าเมื่อเราได้ออกไปทำดี ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับซึ่งผมเองก็เชื่อว่ามีพี่น้องอีกหลายๆท่านที่มีใจเช่นนี้อยากจะมีส่วนในงานของพระเจ้าให้เราร่วมกันออกไปสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีส่วนอยากจะมาช่วยในงานพันธกิจรักเพื่อนบ้านแจ้งเข้ามาที่คริสตจักรของเราได้นะครับทางคริสตจักรของเรายินดีที่จะสนับสนุนแล้วก็ช่วยกันให้พระนามของพระเจ้าประกาศออกไปผ่านความดีของเราที่เราช่วยกันนะครับขอบคุณครับ